สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming Channel กันอีกครั้งนะครับ ยังไงนะครับก่อนอื่นที่นัทจะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่อง Genshin หรือ Albedo ของเรานะครับนัทอยากจะขอกราบขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่นัทหายไปไม่ได้อัปโหลดวิดีโอเลยนะครับ ช่วง เขาเรียกว่าช่วงสิ้นปีนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ไปเที่ยวแล้วก็ยุ่งกับเรื่องงานที่ต้องสะสางด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องน้องหมาอีกนิดหน่อยนะครับ เลยทำให้นัทไม่มีเวลาในการที่จะอัปโหลดวิดีโอเลยยังไงขอโทษจริงๆนะครับ แต่ต่อจากนี้สัญญาแล้วนะครับว่าจะอัปโหลดเป็นประจำนะครับ อาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม คลิปนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไงก็ รบกวนฝากติดตามนัทเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่รอแล้วก็คอยติดตามเกี่ยวกับผลงานของนัทนะครับ ผมปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้นัทจะพูดเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับตัวละครใหม่ ห้า ดาวของเราก็คือ Albedo เจ้าชายช็อกสีขาวของเรานั่นเองไปดูกันเลยครับ สำหรับ Albedo นะครับวันนี้นะครับก็จะไม่ใช่ไกด์แบบเหมือนกับโดยรวมนะครับการไม่ใช่ไกด์เขาเรียกว่าไม่ใช่ไกด์การเล่นนะว่าแบบเออ Albedo ตีไงสกิล E เป็นยังไงสกิล Q เป็นยังไงครับแต่วันนี้นะจะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคนะครับการใช้สกิล E แล้วก็ Artifact ของ Albedo นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสกิล E ของ Albedo นะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักของ Albedo เลยจากที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่า Albedo เนี่ยเป็นตัวละคร support แบบถือได้ว่าเป็นตัวละคร top three ตัวละคร support ที่เก่งที่สุดใน Genshin Impact ณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Albedo เนี่ยแค่กดสกิล E ปุ๊บแล้วก็เอา Albedo หายไปเลยนะครับ Albedo มันก็จะทำงานได้เหมือนกับ full function มากนะครับ และยังรวมไปถึงกด Q นะครับ มันทำให้แบบเหมือนกับ regenerate ท่าเขาเรียก ultimate หรือท่า Q ให้กับเพื่อนๆ และตัว Albedo เองอีกด้วยนะครับ แทบจะพูดได้ว่าถ้าสมมติกด Q ทีเดียว แล้วก็ถ้าตัวในปาร์ตี้ของเพื่อนๆเนี่ยมี energy recharge เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไป ก็แทบจะแบบเหมือนกับได้กด ulti ได้อีกรอบทันทีเลยนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า skill E และ Artifact ที่เหมาะสมกับ Albedo สาย support เนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับสกิล E นะครับของ Albedo เดี๋ยวนะจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าเนี่ยสกิล E ของ Albedo เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Attack ขึ้นอยู่กับนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับ ถูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ผิดอีกครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับสกิล E ของ Albedo จะมีความสามารถพิเศษนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่าสกิล E ของ Albedo เนี่ยมีความสามารถยังไงนะครับเราสามารถที่จะเหมือนกับไล่อ่านตรงนี้ได้นะไม่ว่าจะเป็น Albedo หรือว่าตัวละครอื่นๆเลยก็ได้นะครับแต่บางทีนะครับเกน Genshin หรือว่ามิโฮโยเนี่ยเวลาเขาปล่อยออกมาบางทีเขาจะเขียนอธิบาย เหมือนกับสกิลแบบไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยแบบ เหมือนลึกหรือว่ามีรายละเอียดที่ทำให้เราเข้าใจเนาะหรือพูดง่ายๆคือเข้าใจได้ยากนั่นเองอ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยด้วยกันนะครับสำหรับสกิล E นะครับก่อนอื่นนะครับว่านัทจะบอกว่ามันทำงานยังไงนะเรามาอ่านชื่อกันดีกว่านะครับโอ้แค่ชื่อก็อ่านยากแล้วนะครับเราอ่านว่า Abiogenesis Solar Isotoma นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะอ่านว่า Abiogenesis Solar Isotoma ก็ได้หรือ Isotoma ก็ได้นะครับอ่ะแต่นัทจะอ่านเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรไงสกิลดอกไม้หรือสกิล E ละกันนะครับเพื่อให้แบบเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนแบบเข้าใจได้ง่ายนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับความสามารถของสกิล E ของ Albedo เนี่ยจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับอ่ะจะมีสองอย่างด้วยกันนะครับเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับสกิลของ Albedo เนี่ย เวลาเราปลดกดออกมาเนี่ยกดออก E ออกมาเนี่ยเราจะสามารถเหมือนกับวางดอกไม้นะครับไว้เป็นพื้นเป็นพื้นวงกลมนะครับถือว่ากว้างพอสมควรนะครับกว้างกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกว้างกว่าสกิลของเบนเน็ตเลยก็ว่าได้นะครับกว้างกว่า ulti ของจงลีอีกนะก็คือถ้าสมมติพูดพูดได้ง่ายก็คือกว้างเท่าๆกับสกิล Q ของโมนานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือความสามารถหนึ่งนะมันก็จะเหมือนกับเป็นดอกไม้ออกมาแล้วมันก็จะทำ damage ใส่ monster นะครับอ่ะทำใส่ monster ยังไงมาเดี๋ยวนะจะไปทดสอบให้ดูนะว่ามันจะใส่ monster แล้ว damage มันจะแรงประมาณไหนนะครับเวลากดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับสกิล E ทั่วไปนะครับก็คือทำ damage ในตู้มเห็นไหมมันก็จะทำ damage ขึ้นไปแต่ ส่วนพิเศษอีกอย่างหนึ่งของสกิล E ก็คือมันจะเป็นลิฟต์ได้นะครับทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วนะครับซึ่งลิฟต์เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราเหยียบปุ๊บแล้วมันออกเลยนะเราต้องเหยียบแล้วเราต้องรอประมาณสักวิครึ่งนะครับมันถึงจะออกมานะครับอ่ะอันนี้ความสามารถพิเศษอย่างที่สองนะครับหรือว่าอย่างที่หนึ่งครึ่งนั่นเองอ่ะแล้วความสามารถพิเศษอย่างที่สองของสกิล E นะครับทุกคนจะเห็น damage สีเหลืองออกมาใช่ไหมครับเมื่อกี้มันคือความสามารถพิเศษอย่างที่สองของ Albedo และ เป็นความสามารถที่ทำไมหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ streamer หรือเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่น Genshin นะครับบอกว่า Albedo เนี่ยเป็น support ที่ถือว่าเก่งมากไม่จำเป็นต้องอยู่ในสนามก็ทำ damage ได้นะครับก็เพราะว่า Albedo เนี่ย เวลากด E ลงมานะครับไม่ว่าจะเป็น Albedo ตีหรือตัวละครใดๆก็ตามนะครับที่ตีออกไปนะครับทุกๆสองวินะครับมันจะสร้างความเสียหายเป็นธาตุดินซึ่งคิดมาจากสกิลของ Albedo นะครับอ่ะเดี๋ยวนัทจะทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะสมมุติเรากดมาปุ๊บมันก็ทำ damage ปกติใช่ไหมอ่ะปุ๊บแต่ถ้าสมมุติเราไม่ตีทุกคนดูถ้าเราไม่ตีมันจะไม่ทำ damage นะครับแต่ถ้าสมมติ Albedo ตีปุ๊บมันจะสร้าง damage ถูกต้องไหมเห็นสีเหลืองเมื่อกี้เนาะอ่ะโอเค และ ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนตัวละครนะครับต่อให้ไม่ใช้ Albedo นะครับมันก็ยังสร้างความเสียหายแล้วนัดลองดูเปลี่ยนเอาดีลุกมาเห็นไหมตีเห็นไหมตุ่มอันนี้ยังไม่ถึงสองวิมันจะไปสร้างความเสียหายแต่ตอนนี้เกินละบุ้มสร้างความเสียหายแล้วนับหนึ่ง สองตีตุ่มสร้างความเสียหายหนึ่ง สองตีอ่ะเดี๋ยวแบบหนึ่งมันกระโดดมาหนึ่ง สองตีตุ่มสร้างความเสียหายเห็นไหมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเกี่ยวกับสกิลของ Albedo นะครับอ่ะ ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรเห็นถึงความสามารถที่แบบเก่งกาจของ Albedo ก็คือเป็นเหมือนกับถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คือเหมือนกับฟีเชลนั่นเอง ซึ่งฟีเชลปล่อยนกออกมาแล้วก็สลับเอาตัว main ดี พี เอส ออกมาของเรามาแล้วก็ตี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 ถูกต้องไหมครับ แต่ความสามารถของ Albedo นะครับก็คือทุกๆสองวิที่มันสร้างความเสียหายธาตุหินหรือธาตุดินเนี่ยมันก็จะสร้าง เหมือนกับเกาะธาตุออกมาถูกต้องไหมถ้าสมมติทุกคนไม่เห็นอ่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันก็จะสร้างเกาะธาตุออกมา ซึ่งก็คือมันเป็นความสามารถพิเศษของธาตุดินอยู่แล้วนะครับอ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นส่วนสำคัญ แบบหัวใจหลักก็ว่าได้ของสกิล E นะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออถ้าเราบิวสาย Attack เนี่ย Albedo สกิล E เนี่ยมันเร็วมันต้องแรงมากๆเลย หรือถ้าสมมติเราเปลี่ยนเอาตัวละครอื่น Main ดี พี เอส ของเราไม่ว่าจะเป็นดีลุกชายหรือคลีออกมาตีเนี่ยความแรงของ ธาตุดินนั้นๆน่ะที่ Albedo ปล่อยออกมาน่ะมันจะขึ้นอยู่กับตัวละครหลักเรา ผิดนะครับอ่าซึ่งสกิล E ต่อให้ไม่ใช่ Albedo เป็นคนตีใช่ไหมครับต่อให้จะเป็นคลีชายหรือตัวละครอะไรก็แล้วแต่นะครับ damage มันจะขึ้นอยู่กับ สกิล damage แล้วก็ defense ของ Albedo นะครับอ่ะทวนอีกทีนะครับว่า damage หลักนะครับ ของสกิล E ต่อให้ตัวละครใดก็ตามนะครับ ออกมาตีนะครับมันจะขึ้นอยู่กับพลังป้องกันแล้วก็สกิล damage แล้วก็สกิลเลเวล ของ Albedo นั่นเองเรามาดูตรงนี้นะครับก็คือเนี่ย นั่นเองก็คือหนึ่งคืออะไรเอ่ยพลังป้องกัน Albedo นะครับสองสกิล damage นั่นเองสามก็คือเลเวลของสกิลนั่นเองนะครับซึ่งสามอย่างนี้เท่านั้นนะครับที่จะเป็นปัจจัยทำให้สกิล E ของ Albedo แรงนะครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวละครใดก็ตามอ่ะเราไปดูกันดีกว่าสมมตินัดกด E ปุ๊บใช่ไหม Albedo เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะกด E มาแล้วปุ้ม อ่ะ ตีพันเจ็ดถูกต้องไหมอ่ะ ดีลุกตีประมาณพันเจ็ด เอาตัวอื่นมาตีนะครับก็พันเจ็ด สองพันสี่เหมือนเดิมนะเห็นไหมอ่ะประมาณนั้น damage ก็อาจจะมีแบบเหมือนกับแกว่งๆบ้างนะครับอ่ะแต่ damage มันจะขึ้นอยู่กับตัวของ Albedo เองนั่นเองเห็นไหมทุกคนเริ่มจะเห็น combo แล้วใช่ไหมครับอ่ะโอเคนะเรารู้สามอย่างนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรแล้วเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะคุณนัทเอ๊ะคุณนัทแล้วอะไรจะมีผลมากกว่ากัน skill damage พลังป้องกันแล้วก็ เลเวลของสกิลนะครับอ่ะนัทจะตัดเลเวลของสกิลออกไปนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเป็นช่วงต้นเกมหรือช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆที่นัทหมายถึงก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับมี defense หรือพลังป้องกันนะครับต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย หรือว่าประมาณต่ำกว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ค่าที่พุ่งขึ้นมาและมีผลกับสกิล E ของ Albedo นะครับก็จะเป็น skill damage แล้วหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยแล้ว skill damage มันมาจากไหนนะครับ skill damage มันจะมาจากตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น Artifact ชิ้นนี้นั่นเองก็คือจะเป็น Gambler นะครับ Gambler ก็คือจะเป็น Increase Elemental Skill Damage by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถูกต้องไหมนั่นเองนะครับอ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้นลืมไปเลยนะครับเกือบลืมเกือบลืมนะครับแล้วก็ skill นี้นะครับที่เขาไม่ได้บอกนะครับก็คือมันก็จะขึ้นอยู่กับ Geo Damage ของ Albedo ด้วย Geo Damage ก็คืออะไรพลังโจมตีธาตุดินเราได้มาจากไหนก็คือได้จากการเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะเนี่ย อัปเกรดเลเวลของ Albedo นะครับหรือปลดขั้นนั่นเองและยังรวมไปถึงนี่นะครับ Artifact ก็คือเป็นถ้วยนะครับเป็น Geo Damage Bonus ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับอ่านั่นเกือบลืมไปนะอ่ะก็ถือว่าย้อนกลับมาบอกไว้ก่อนอ่ะเรากลับมาก่อนนะครับ สำหรับ Artifact เมื่อกี้ที่นัดบอกไปก็คือจะเป็น Skill Damage นะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับถ้า Defense เพื่อนๆนะครับต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ค่า Skill Damage จะมีผลเพิ่มพลัง เพิ่มพลังโจมตีท่า E ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใดออกมาก็ตามท่า E นะมากกว่านะครับมากกว่าพลังป้องกันของเรานะครับแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่ Defense เพื่อนเพื่อนๆนะครับเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปแล้วนะครับค่า Defense นะครับมันจะมีผลมากกว่าค่า Skill Damage เสมอฉะนั้น เอาง่ายๆนะครับก็คือ ค่าพลังโจมตีของท่า E มันแรงขึ้นอยู่กับตัว Albedo เองไม่ได้เกี่ยวกับดีลุก จงลีคลีหรือว่าชายของเราที่เอาออกมาเล่นเลยนะครับผมอ่ะอ่ะแล้วเรามาดูนะปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับก็คือจะเป็นอะไรพลังป้องกัน skill damage แล้วก็ skill level แล้วก็ Geo Damage Bonus ของ Albedo เองนะครับจะมีอยู่ สี่ หลักๆนะครับและอย่างที่ท่านบอกไปนะครับถ้า Defense ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ควรที่จะโฟกัสที่ Skill Elemental Skill Damage นั่นเองหรือว่าเป็น Artifact Set ก็คือเป็น Gambler Set นั่นเองนะครับและก็ส่วนถ้าเกิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เราก็จะไปโฟกัสทางด้านพลังป้องกันนะครับเพราะว่าสเกลมันจะดีกว่าแล้วมันจะทำให้ damage skill E ของ Albedo เนี่ยมีความเสถียรมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงส่วนที่เพื่อนๆหลายคนนะครับอยากจะทราบแล้วนะครับว่า Albedo Full Support เนี่ยมันจะเล่นยังไงนะครับใส่ Artifact อะไรนั่นเองก็ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะใส่เซตดินสองชิ้นแล้วก็ Noblesse Oblige ก็ได้นะครับมันจะทำให้ท่า Q ของ Albedo แรงมากๆนะครับเกินหมื่นแบบ สี่ห้าหมื่น เลยอ่ะได้เหมือนกันนะครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะจะเน้นทางด้าน E หรือว่าเป็น Passive เป็นหลักนั่นเองครับสำหรับ Passive เป็นหลักของ Albedo นะครับที่นัดอยากจะเน้นเลยนะครับก็คือจะเป็นสองจะมีอยู่สองเซตสอง combo ด้วยกันนะครับสองชิ้นแรกนะครับก็คือจะเป็นที่เรายืนพื้นเลยก็จะเป็นเซตดินนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเซตดินที่ไม่ว่าจะเป็นหนิงกวงจงลีใช้นะครับก็คือจะเป็นแบบ Archaic Plata นะครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันจะเป็นตัวยืนพื้นอยู่แล้วนะจะไม่เปลี่ยนเด็ดขาดนะครับแล้วก็จะมีอีกสองชิ้นนะครับที่นัดได้บอกไปนะครับว่าขึ้นอยู่กับพลังป้องกันแล้วก็ระดับเลเวลของตัวละคร Albedo ของเพื่อนๆนะครับถ้าตัวละคร Albedo ของเพื่อนๆเนี่ยมีพลังป้องกันต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับนัดก็อยากจะแนะนำให้ใช้เซต Gambler นะครับซึ่งเซต Gambler เนี่ยหาจากไหนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะได้ลงดันใหม่แล้วถูกต้องไหมสำหรับดันใหม่นะครับมันจะมีเซตนี้นะครับเป็นเซตสี่ดาวนะ แต่เชื่อนัดครับมันดีกว่าห้าดาวแน่นอนนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็คือจะเป็น Defender's Will นะครับอันนี้สำหรับอันนี้จะเพิ่ม Defense นะก็คือหลังจาก Defense เราเกิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่สำหรับเพื่อนๆที่แบบ Defense ยังไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนัดก็ยังแนะนำให้ใช้เซต Gambler นะครับก็คือจะเป็น Increase Elemental Skill Damage สองอันนะครับแล้วก็สล็อตที่นัดแนะนำให้ใส่นะครับก็จะเป็นอะไรเอ่ยก็จะเป็นดอกไม้นะครับและขนนกนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นดอกไม้และขนนกนะครับเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าดอกไม้และขนนกนะครับ main stat ที่เราได้มามันจะเป็นเลือดและก็พลังโจมตีซึ่งเลือดและพลังโจมตีจะไม่มีผลเกี่ยวกับความความแรงของท่า E นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเลือดพลังโจมตีจะไม่มีผลกับความแรงของท่า E นะครับแต่ crit damage แล้วก็ crit rate ยังมีผลในการที่จะทำให้สกิล E ของ Albedo แรงเขาเรียกว่าเออติด crit มันก็จะแรงขึ้นแล้วก็มีโอกาสติด crit ได้บ่อยยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าโอเคประมาณนั้นนะจะได้เห็นภาพแล้วก็จะได้เหมือนกับตามไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะแล้วเรามาดูนะครับว่าส่วนอื่นๆของ Albedo จะเป็นอะไรนะครับถ้วยอย่างที่นัทได้บอกไปแล้วนะครับก็จะเป็น Geo Damage Bonus นั่นเองนะครับส่วนอีกสองส่วนนะครับก็คือจะเป็นหมวก จะเป็นหมวกกับนาฬิกาทรายนะครับสำหรับหมวกและนาฬิกาทรายเซตที่นัดแนะนำแล้วก็แบบมันมันจะทำให้ damage แบบเสถียรมากๆนะครับควรที่จะเป็น defense นะครับก็หรือว่าพลังป้องกันทั้งสองส่วนเลยนะครับ หลายๆคนนะครับตอนแรกอาจจะคิดว่า Artifact อะไรก็ตามที่มันติด Defense เนี่ยเกลือมากๆเลยหรือโยนให้โนเอลนะครับตอนนี้ถ้าใครได้ Albedo นะครับจะไม่บอกเลยครับว่า Artifact Set Defense เนี่ยมันเกลือนะครับแบบเราแทบจะโหยหา แบบเขาเรียกว่า Artifact ที่มันติด Defense เปอร์เซ็นต์ Defense เลยนะอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคมาสรุปเกี่ยวกับ Artifact ของ Albedo นะครับสำหรับสามเซตแล้วเซตที่ยืนพื้นก็คือจะเป็นเซตธาตุดินบวกพลังโจมตีธาตุดิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกสองเซตนะครับก็คือจะเป็นเซตแรกนะครับก็จะเป็นเซต Gambler นะครับก็คือเพิ่มพลังท่า E หรือว่า Elemental Skill Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี Albedo ที่มี Defense ต่ำกว่า หนึ่ง พันสองร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนๆคนไหนมี defense เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ เซตสองชิ้นที่นัดแนะนำให้ใส่จน end game เลยก็คือจะเป็นเซต Defender's Will นะครับ หรือว่าเพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จุดที่หาได้ก็คือจะเป็นดันใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเซตน้ำกับเซตน้ำแข็งนะครับ ก็คือถ้าได้มาก็พยายามที่จะหาดอกไม้กับขนนกนะครับสองสล็อตนี้จะดีที่สุดนะครับ เพราะสองสล็อตนี้เราจะแบบคือมันมันมัน drop ได้แค่สี่ดาวเนาะห้าดาวเราต้องการที่จะเพิ่มพลังป้องกันเพื่อให้พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์มันสูงที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะหาแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ นัดก็จะมีอีกดันหนึ่งนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเป็น drop set Noblesse Oblige นะครับ ก็คือเป็นเซตแบบเซต support ของเรานั่นเอง อันนี้มันจะ drop Gambler Set นะครับ ก็คือเพิ่ม skill damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถไปหาตรงนี้ได้นะครับ อยู่มุมบนนะ ใกล้ๆกับ Mountain โอซางนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ Defender Views นะครับ Defender Views จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะ Defender View ไม่ได้หานานแล้ว แต่ตรงนี้มันจะหาง่ายมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โดนตีละอะ ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงเซตเดียว น่าจะกับเซต เซตนี่เซตไฟนะสำหรับคนที่คนที่หาแบบเหมือนกับ Artifact ให้กับ Diluc แล้วก็คลีนะครับ จะเป็นเซตนี้นะ อ่ะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เซตไฟนะ โอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดู gameplay ดีกว่านะครับ ว่า Albedo เนี่ยมีความสามารถเก่งยังไงแล้วมันเจ๋งจริงๆ หรือเปล่านั่นเองนะไปไปดูกัน อ๋อ แล้วนะก็ลืมบอกอีกอย่างนะครับสำหรับ Albedo นะครับเป็นตัวละครที่สามารถจะอยู่กับทีมอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับทีมดินคู่กับจงลีหรือว่าหนิงกวงอย่างเดียวนะครับ สามารถที่จะอยู่กับทีมอะไรก็ได้ธาตุอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า Albedo เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ เขาเรียกว่ามันเป็น support แบบที่แท้ true เลยนะครับตอนนี้ แต่ถ้าจะ combo กับนิงกวงแล้วก็จงลี มันก็จะทำให้เหมือนกับ damage แรงยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจะเพิ่ม damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองปะเดี๋ยวเราไปดู gameplay เกี่ยวกับดันใหม่เลยนะครับว่า Albedo เนี่ยมีผลที่จะเสริม damage ให้กับตัวละครอื่นๆยังไงนะครับ ไปไปดูกันเลย
Come into being.
Go Diana Special!
Retribution!
Jumpy Dumpty Go! Think you can bully me? Sparks and splash!
Feel this ancient power. Burst forth!
Think you can bully me? Can't handle your drink, huh?
Ha! Ha! Burn!
Come into being, witness my great undertaking.
Diana Special! Huh, I'm think you can bully me? Boing, boing, boing! Up!
Retribution! Burst to witness my great undertaking.
เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการเลือกใช้ Artifact แล้วก็การใช้ Skill E ของ Albedo นะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนั้นเกือบลืมบอกไปนะเออใช่ช่วงนี้ลืมมากเลยฮะสำหรับ Skill E ของ Albedo สามารถที่จะกดค้างแล้วก็เลือกวางตำแหน่งได้นะครับอันนี้เป็นจุดที่นัทลืมบอกไปนะอ่ะแล้วก็ถ้าสมมุตินัทลืมเกี่ยวกับข้อมูลอะไรไปหรือมีอะไรขาดตกบกพร่องก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ติชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ร่วมกันติดตามร่วมกับคอมเมนต์ร่วมกับไลค์แล้วก็รับชมเกี่ยวกับวิดีโอนี้นะครับแล้วถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทคนิคการเล่น Albedo ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับนัดยินดีที่จะตอบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสกิลของ Albedo นะครับมีส่วนสำคัญมากที่สุดก็คือพลังป้องกันสกิล damage นะครับแล้วก็ cri rate cri damage นะครับ Attack ไม่มีผลเลยนะครับสำหรับสกิล E นะครับยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็บ๊ายบายก่อนปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ขอให้ทุกคน นะครับรักษาสุขภาพ
What of you?
นะครับสำหรับ
How about a quick break so I can sketch this beautiful scenery?
ใครที่ไปเที่ยวนะครับก็ขอ ให้อย่าลืมใส่มาสก์แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็ enjoy your new year นะครับแล้วก็เจอกันปีหน้าครับบ๊ายบายครับ